สิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องทราบ ศาสนาอิสลามเรียกพระเจ้าว่าอัลลอฮ์ และเชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้สร้างมนุษย์และทุกสรรพสิ่ง ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตในจักรวาลนี้ พระองค์ ผู้ที่ไร้จุดเริ่มต้น และจะมีอยู่นิรันดรไม่มี จุดสิ้นสุดหรือจุดจบ พระองค์นั้นแตกต่างกับทุกสรรพสิ่งอย่างสิ้นเชิง ด้วยดำรัสของพระองค์เองที่มี ในอัลกุรอานบอกว่าพระองค์นั้น มิต้องพึ่งพาสิ่งใด และพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าองค์เดียว และ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากพระองค์เท่านั้น สิ่งที่มุสลิมจะต้องทราบว่า โลกใบนี้เป็นโลกที่กลมๆมีความงดงาม มีแผ่นฟ้ามีแผ่นดินมีดวงดาว และมีดวงอาทิตย์ สิ่งเหล่านี้ต่างเข้าโคจรในจักรวาลอย่างมีระเบียบเป็นระบบ และทุกสรรพสิ่งที่อยู่บนโลกนี้นั้นแน่นอนมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาด้วยกับตัวเองหรือด้วยกับธรรมชาติและแน่นอนจะต้องมีผู้สร้าง และผู้สร้างนั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดำรัสไว้ว่า อินนะร็อบบะกุมุลลอฮุลลซีคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎ์ฟีซิตตะติอัยยามซุมมัสตะวาอะลัลอารช แท้จริงพระเจ้าของพวกเจ้าคืออัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินภายในเวลาหกวัน และ ได้สถิตอยู่บนบัลลังก์เหนือบัลลังก์ของพระองค์ ยุกชิลไลละวันยุกชิลไลลันนะฮารยะตุลุบูฮะซีซาวัชชัมซะวัลกอมรวันนุญูมมุซัคคาราตินบิอัมริอาลาละฮุลค็อลกุวัลอัมรุตะบารักัลลอฮุร็อบบุลอาลามีน และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดำรัสอีกว่า อัลลอฮ์นั้นได้ให้กลางคืนปกคลุม ในเวลากลางวันในสภาพที่กลางวันนั้นไล่ตามในเวลา ในสภาพที่ กลางคืนนั้นไล่ตามเวลากลางวันอย่างรวดเร็ว และได้ทรงสร้างดวงดาวดวงอาทิตย์และดวงจันทร์และบรรดาดวงดาวต่างๆขึ้นโดยถูกกำหนดให้ กำหนดทำหน้าที่ในการบริการตาม พระบัญชาของพระองค์และพึงทราบเถิดว่าการสร้างและกิจการทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น มหาบริสุทธิ์อัลลอฮฺผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก อัลลอฮฺคือพระเจ้าที่แท้จริง ผู้ทรงสร้างมนุษย์ มวลสรรพสิ่งต่างๆ พระองค์คือผู้คุ้มครองผู้ดูแลทุกสรรพสิ่งพระองค์ผู้มีอำนาจเหนือทุกสรรพสิ่งและทรงรอบรู้ ทรงมีชีวิตและให้ตาย ได้อำนวย และเอาคืนปัจจัยยังชีพที่พระองค์ได้ประทานความโปรดปรานหรือให้มีความสุขสบาย หรือพระองค์เป็นผู้ที่ ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บและให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ในวันโลกหน้า ทั้งหมดนี้พระองค์ ได้กระทำ ตามความประสงค์ของพระองค์ ดังนั้นทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ย่อมอยู่ภายใต้อำนาจของพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ธรรมชาติของมนุษย์ต่างก็ยอมรับกับการมี อยู่ของอัลลอฮ์แม้ว่าความคิดหรืออารมณ์ของเขาจะไม่ยอมรับก็ตาม พึงสังเกตว่าหากว่าผู้หนึ่ง เป็นผู้ที่ประสบกับความทุกข์ยาก จิตใจของเขาก็จะว้าวุ่นอยู่ตลอดเวลาใน สิ่งที่เขานั้นประสบ หมอที่มีความชำนาญก็ไม่สามารถที่จะกำจัดความเจ็บปวด แม้กระทั่งให้ยาที่มีคุณภาพดีก็ตามแต่จิตใจของเขายิ่งทวีคูณความเจ็บปวดขึ้นมาเรื่อยๆความเก่งความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ในโลกนี้ก็ไม่สามารถที่จะอำนวยประโยชน์ให้แก่เขาผู้นั้นได้เลยในสภาพนี้แล้วเราจะไปพึ่งอะไรหวังที่จะให้ใครล่ะช่วยเหลือ และจะมีความเป็นอยู่อย่างไรล่ะดังนั้น จะเห็นได้ว่าธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของมนุษย์ ที่จะกระซิบบอกแก่จิตใจของเราว่ายังมีอำนาจหนึ่งที่สามารถที่จะอำนวยความสะดวก และความสบายความราบรื่นและความปลดปล่อยให้รอดพ้นจากความเจ็บปวดเหล่านี้ อำนาจใดเล่าที่จะสามารถ ประทานสิ่งเหล่านี้ได้ถ้าไม่ใช่นอกจากอัลลอฮ์พระเจ้าที่แท้จริง และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือพระเจ้าที่สร้างมนุษย์คนแรกก็คือท่านนบีอาดัมกับภรรยาของท่านคือนางฮาวา ภรรยาของท่านเองสามีทั้งคู่นี้ก็ได้กำเนิดลูกหลานอาดัมไปทั่วโลก และมนุษย์คนแรก ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสร้างมาจากดินและฮาวาก็เป็นส่วนหนึ่งของนบีอาดัมฉะนั้นมนุษย์ถูกสร้างมาจากดินและเพิ่มวงตระกูลจากอสุจิซึ่งไม่ใช่มาจากลิงดังที่บางคนเข้าใจ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานคำสอนศาสนาของพระองค์แก่นบีอาดัมและมนุษย์ทุกคนเพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้นับถืออันอิสลาม ฮาวาและอาดัมคือลูกหลาน และลูกหลานต่างๆมากมายก็ได้นับถือศาสนาอิสลามและเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์และในชีวิตประจำวันจะไม่มีการเคารพภักดีต่อสิ่งอื่นใดเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นแต่ก็ยังมีลูกหลานของอาดัมที่ยังหลงผิดอันเนื่องมาจากชัยฏอนมารร้ายที่ได้หลอกลวงจนทำให้พวกเขาเหล่านั้นหลงผิดในการเคารพบูชาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา